ขณะนี้เสือใบเจ้าพ่อเชิ้ตดำกำลังนอนเหยียดยาวอยู่บนเตียงไม้ฝีมือหยาบๆภายในห้องขังแคบๆที่อยู่ใต้ดินห้องนี้เป็นห้องสำหรับกักขังผู้ต้องหาในคดีอุกฉกรรจ์และใช้เป็นที่สำหรับซ้อมผู้ต้องหาที่ไม่ยอมรับสารภาพผิดอีกด้วย ขุนโจรถูกตำรวจซ้อมอย่างสะบักสะบอมใบหน้าฟกช้ำดำเขียวปากและจมูกแตกคิ้วข้างซ้ายแตกเป็นแผล ร้อยตำรวจเอกบอนฟัวในตำรวจใจเฮียมหัวหน้าสถานีตำรวจแห่งนี้สั่งให้พลตำรวจร่างกายกำยำ3คนซ้อมขุนโจรจนเกือบหมดสติแล้วนำตัวมากักขังไว้ในห้องมืดใต้ดินมันมืดราวกับอยู่ในถ้ำมีแสงสว่างจากช่องลมส่องเข้ามาเพียงสลัวรางเท่านั้น จอมโจรได้ยินเสียงปืนและลูกระเบิดมืออย่างถนัดเขารู้ดีว่าสมุนเชิ้ตดำของเขาคงกำลังปะทะตำรวจอย่างดุเดือดเพื่อหวังแย่งชิงตัวเขาความปิติยินดีบังเกิดขึ้นแก่เสือใบเขามั่นใจว่าบริวารเขาคงยึดสถานีตำรวจแห่งนี้ได้ใน 2-3 นาทีข้างหน้าแล้วหลังจากนั้นเขาจะได้รับอิสรภาพดำรงตำแหน่งประมุขแห่งกองโจรเชิ้ตดำต่อไป จอมโจรนอนนิ่งเฉยอยู่บนเตียงฟังเสียงปืนกลมือที่ตำรวจกับเชิ้ตดำยิงต่อสู้กันความเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียบังเกิดขึ้นแก่เสือดำเป็นอย่างมากมีเสียงฝีเท้าร้อยตำรวจเอกบอลฟัววิ่งลงบันไดมาเรวัตผุดลุกขึ้นนั่งมองผ่านประตูลูกกรงเหล็กออกไปนอกห้องที่มีแสงสว่างจากช่องบันไดข้างบนส่องลงมาเขาแลเห็นนายตำรวจฝรั่งเศสใจร้ายถือปืนกลเดินเข้ามาหยุดยืนหน้าห้องขุนโจรรู้ทันทีว่านายตำรวจผู้นี้ต้องการสังหารเขาเสือใบรีบผุดลุกขึ้นยืนวิ่งมายืนข้างหน้าห้องที่เป็นที่อับกระสุนหัวหน้าสถานีตำรวจไขกุญแจห้องขังดึงบานประตูทางซ้ายออกเขาร้องตะโกนเรียกขุนโจรด้วยเสียงกร้าว เสือใบเสือใบ เรวัตยืนนิ่งเฉยไม่ขานรับเตรียมพร้อมจะป้องกันชีวิตตนเองให้รอดพ้นจากการถูกยิงตายด้วยความทารุณโหดร้ายไร้มนุษยธรรมของตำรวจคนนี้ร้อยตำรวจเอกบอลฟัวยังร้องตะโกนเรียกเสือใบอีกแล้วพูดเป็นภาษาไทยด้วยเสียงแปลง เสือใบฉันต้องการพบท่านออกจากห้องขังเดี๋ยวนี้ เงียบไม่มีเสียงขานรับร้อยตำรวจเอกบอลฟัวมองฝ่าความมืดเข้าไปในห้องทั้งๆที่สายตาเขาไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เพราะมันมืดราวกับอยู่ในถ้ำร้อยตำรวจเอกบอลฟัวเข้าใจผิดคิดว่าจอมโจรคงนอนสิ้นสติอยู่บนเตียงดังนั้นเขาจึงยกปืนกลมือขึ้นถือเตรียมพร้อมที่จะสังหารชีวิตขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่แล้วเดินเข้าไปในห้องมืดนั้น จอมโจรยืนอยู่ข้างประตูลูกกรงซึ่งมีผนังตึกเป็นที่กำบังตัวเขาเป็นอย่างดีพอร่างนายตำรวจฝรั่งเศสก้าวพ้นห้องขุนโจรก็ชกด้วยหมัดขวาเต็มเหนียวถูกปลายคางนายตำรวจร่างใหญ่หมัดตะลุมพุกเสือใบยังผลให้หัวหน้าสถานีตำรวจชาวฝรั่งเศสเซซัดไปหลายก้าวปืนกลมือแบบเบิร์กแมนหลุดจากมือจอมโจรไม่ยอมเปิดโอกาสให้ตั้งตัวรวบรวมกำลังทั้งหมดที่มีปราดเข้าไปยกเท้าขวาเตะเต็มเหนียวถูกใบหน้าซีกซ้ายนายตำรวจร่างใหญ่อย่างถนัด ร้อยตำรวจเอกบอลฟัวเซไปติดผนังตึกเสือใบกระโดดเข้าถึงตัวตีเข่าลอยด้วยเข่าข้างขวากระแทกถูกลิ้นปี่อย่างถนัดใจนายตำรวจใจเหี้ยมล้มลงนอนตะแคงคูเข่าบิดตัวไปมา ด้วยความว่องไวฉับพลันสมกับเป็นเสือร้ายเรวัตวิ่งมาที่ปืนกลมือที่ตกอยู่กับพื้นจอมโจรรีบหยิบมันขึ้นมาออกมานอกห้องขังปิดประตูห้องขังลั่นกุญแจเยลล็อกดอกใหญ่ขังหัวหน้าสถานีตำรวจไว้ ในเวลาเดียวกันนี้เองนายตำรวจหนุ่มคนหนึ่งก็วิ่งลงบันไดมาเพื่อจะรายงานให้ร้อยตำรวจเอกบอลฟัวผู้บังคับบัญชาทราบว่าตำรวจไม่สามารถรักษาสถานีไว้ได้แล้วเพราะเชิ้ตดำบุกเข้ามาทั้ง4ด้านยิงเจ้าพนักงานตำรวจตายไป10กว่าคนแล้วนายตำรวจหนุ่มผู้นี้ยังถือทอมสันในมือข้างขวาเจ้าพ่อแห่งค่ายเชิ้ตดำยกเบิร์กแมนขึ้นประทับพอแลเห็นร่างนายตำรวจลงพ้นช่องบันไดเลวัตก็กระดิกนิ้วเหนี่ยวไกยิงทันที กระสุนปืนหนึ่งชุดระเบิดขึ้นด้วยเสียงดังหน้าอกนายตำรวจหนุ่มทะลุปลุกพรุนแล้วเขาก็ล้มลงข้างบันไดสิ้นใจตายคุณโจรกระโดดข้ามศพนายตำรวจหนุ่มค่อยๆย่องขึ้นตามขั้นบันไดด้วยความระมัดระวังตัวเขาแลเห็นเจ้าพนักงานตำรวจกำลังยิงต่อสู้เชิ้ตดำอย่างทรหดเรวัตวิ่งเข้าไปในห้องเล็กห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องทำงานร้อยตำรวจเอกบอลฟัวโดยเฉพาะขุนโจรหลบเข้าไปยืนข้างซอกตู้เอกสารใบใหญ่ เสียงชัยโยโห่ร้องดังขึ้นกองโจรเชิ้ตดำในบังคับบัญชาของเสือดำได้รับคำสั่งจากเสือดำให้เข้าประจันบานตำรวจด้วยการตะลุมบอลขั้นแตกหักแล้วเสือดำก็วิ่งนำหน้าพาสมุนเขาบุกเข้าไปทางด้านหน้าโรงพักส่วนเสือฉิมบุกมาทางด้านหลังละพินวิ่งเข้าหาตำรวจกลุ่มหนึ่งอย่างกล้าหาญทรุดตัวนั่งคุกเข่าข้างโต๊ะนายสิบเวรรัวกระสุนปืนกลไปยังกลุ่มตำรวจที่กำลังยกปืนขึ้นประทับจะยิงมาทางเขา ทอมสันของเสือดำแผดเสียงขึ้นก่อนพลตำรวจพื้นเมือง3คนผงะหงายด้วยการยิงอันแม่นยำของดาวร้ายแห่งกาญจนบุรีตำรวจอีก2คนต่างโยนปืนทิ้งยกมือยอมจำนนบรรดาพลตำรวจและนายสิบตำรวจถูกเชิ้ตดำยิงตายไปหลายคนกำลังของเชิ้ตดำบุกเข้ามาบนสถานีตำรวจได้หมดแล้ว เจ้าพนักงานเสียขวัญต่างยอมวางอาวุธรีบยกมือยอมแพ้เพราะเกรงจะถูกยิงตายกองโจรเชิ้ตดำปฏิบัติการรบอย่างรวดเร็วฉับพลันเต็มไปด้วยระเบียบวินัยเช่นเดียวกับทหารสมุนเชิ้ตดำต่างยึดอาวุธปืนตำรวจได้หมดแม้กระทั่งปืนพกนายตำรวจชาวฝรั่งเศสตกเป็นเชลยเชิ้ตดำ2คนอีก2คนถูกยิงตายเสือดำสั่งให้สมุนเขานำตำรวจเข้าไปไว้ในห้องโถงทั้งหมดแล้วบังคับให้ไปยืนเรียงสองอยู่ที่ผนังตึกด้านหนึ่ง คุมตัวพวกนี้ไว้เสือดำบัญชาการด้วยเสียงเข้มแข็งถ้ามันพยายามหลบหนีหรือคิดต่อสู้ยิงมันเลยไม่ต้องกรุณามัน พูดจบรพินก็ชวนเจ้าเพิ่มและเจ้ากลิ่นคนสนิทของเขาออกมาจากห้องโถงเสือดำต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อหันไปแลเห็นเสือใบถือเบิร์กแมนเดินออกมาจากห้องทำงานหัวหน้าสถานีตำรวจ พี่ใบ คุณโจรร้องขึ้นสุดเสียง รพิน ต่างฝ่ายต่างวิ่งเข้ามาสวมกอดกันแสดงความปิติยินดีอย่างล้นพ้นพวกเชิ้ตดำหลายคนต่างชัยโยโห่ร้องวิ่งเข้ามาห้อมล้อมเสือใบและเสือดำนายของเขา หัวหน้าสถานีตำรวจนี้มันจะฆ่าผมเสียแล้ว เสือใบเล่าให้ละพินฟัง มันขังผมไว้ในห้องใต้ดินแล้วมันลงไปหาผมเมื่อสักครู่นี้เองแต่พอเปิดประตูห้องขังเข้าไปผมก็ชกมันเสียอยู่หมัดยึดปืนกลกระบอกนี้ได้แล้วไอ้นายตำรวจคนนั้นเหรอครับพี่ใบอ๋อผมก็ขังมันไว้แทนตัวผมไง เสือดำยิ้มออกมาได้แววตาเป็นประกายแจ่มใสแสดงความภาคภูมิใจที่เขานำกองโจรเชิ้ตดำข้ามฟากมาบุกยิงกับตำรวจแล้วยึดสถานีตำรวจแห่งนี้ไว้ได้โดยไม่ยากลำบากอะไรนักละพินหันมาทางเชิ้ตดำที่อยู่ข้างๆเขา เฮ้พวกเราลงไปห้องใต้ดินนำตัวนายตำรวจหัวหน้าสถานีขึ้นมาเอามาพบกันที่นี่กันจะนำมันกลับค่ายของเราด้วยเพื่อพิจารณาโทษที่มันโหดเหี้ยมทารุณกับพี่ใบของเรา สมุนโจรโห่ร้องอย่างคึกคะนองแล้วเชิ้ตดำหมู่หนึ่งก็พากันเข้าไปในห้องที่เสือใบชี้บอกแล้วกรูกันลงไปยังห้องใต้ดินเพื่อนำร้อยตำรวจเอกบอลฟัวขึ้นมาพบคุณโจรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองเสือใบกล่าวกับเสือดำบาดแผลคุณที่ถูกแทงเป็นไงบ้างคุณรู้ได้อย่างไรผมถูกจับผมทราบจากนายกุยครับพี่ผมนอนป่วยอยู่บ้านเขาได้ยินเสียงปืนกลและปืนพกยิงต่อสู้กันผมขอร้องให้นายกุยออกมาสืบเรื่องราวดูพอทราบว่าเชิ้ตดำเราถูกตำรวจตีแตกพ่ายข้ามโขงกลับไปแล้วพี่ใบถูกจับเป็นผมก็รีบข้ามฟากกลับไปค่ายลืมนึกถึงความเจ็บปวดแล้วก็นำพวกเราย้อนกลับมาฝั่งซ้ายบาดแผลผมไม่หนักหนาอะไรหรอกพี่ว่าแต่พี่ใบผมคิดว่าพี่ใบคงถูกทารุณมากหน้าตาถึงได้ยับเยินอย่างนี้ถูกแล้วละพินไอ้นายตำรวจหัวหน้าสถานีมันโหดร้ายทารุณที่สุดมันซ้อมผมและคนของเราเพื่อให้รับสารภาพเราข้ามมาลุกลานฝั่งซ้ายด้วยเหตุผลที่เราจะมาปะทะกับนักเลงแต่มันต้องการให้ผมยอมรับว่าเรามาด้วยเรื่องการเมืองผมถูกซ้อมจนเกือบหมดสติส่วนเจ้าหนุ่มก็หวุดหวิดต้องตายเพราะความทารุณแล้วมันก็ขังผมไว้ในห้องใต้ดิน พูดจบเสือใบก็หันมาทางสมุนเชิ้ตดำคนหนึ่งที่ยืนทำหน้าที่คุ้มกันเขาอย่างใกล้ชิด ไอ้น้องชายแกช่วยไปนำตัวเจ้าหนุ่มเพื่อนแกออกจากห้องขังทีมันถูกขังในห้องขังด้านซ้ายโน่นปนกับผู้ต้องหาอื่นๆแล้วปล่อยผู้ต้องหาออกมาให้หมดเลยนะมันจะได้พ้นทุกข์พ้นร้อนไม่ต้องติดคุกติดตารางมันต้องนึกถึงบุญคุณพวกเราด้วยที่ได้ช่วยเหลือปล่อยมันเป็นอิสระ ครั้นแล้วดาวร้ายทั้งสองก็พากันเดินตรงไปยังห้องโถงบรรดานายสิบและพลตำรวจต่างยืนชูมือขึ้นเหนือศีรษะอย่างสงบเงียบ เชิ้ตดำควบคุมตัวเหล่านี้ไว้อย่างแข็งแรงปืนกลมือของเชิ้ตดำยกขึ้นจ้องเตรียมพร้อมที่จะปล่อยกระสุนออกจากลำกล้องมันได้ทุกวินาทีพอแลเห็นขุนโจรทั้งสองพวกตำรวจก็หน้าซีดอกสั่นขวัญหายโดยเฉพาะตำรวจพื้นเมือง3คนซึ่งเป็นผู้ผลัดเปลี่ยนกันซ้อมเสือใบต่างมีกิริยากระสับกระส่ายมีทีท่าเหมือนจะเป็นลมเจ้าพ่อแห่งค่ายเชิ้ตดำยิ้มให้พลตำรวจร่างใหญ่คนหนึ่งแล้วพยักหน้า ออกมานี่ พลตำรวจผู้นั้นตัวสั่นงันงกหน้าซีดเผือดเขาเดินออกจากแถวตามคำสั่งขุนโจร โปรดอย่าฆ่าผมเลยครับเขาพูดไทยอย่างชัดเจนที่ผมได้รุนแรงต่อนายก็เพราะทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา <laughs> เสือใบหัวเราะลั่นไอ้น้องชายผู้บังคับบัญชาแกไม่ได้สั่งให้แกโหดร้ายต่อฉันแต่แกกระทำต่อฉันเพื่อหวังความดีความชอบขณะที่นายแกสอบสวนฉันและเขาโกรธฉันที่ฉันให้การไม่เป็นประโยชน์อะไรกับเขาเพราะเขาทุบโต๊ะปังยกมือชี้หน้าฉันแกก็ซ้อมฉันซะอย่างสนุกสนานใช่ไหมเล่ามือทั้งสองข้างของฉันถูกสวมใส่กุญแจมือฉันไม่มีทางต่อสู้แกได้เลยแกเตะหน้าฉันด้วยรองเท้าแกมันออกจะทารุณสักหน่อยนะไอ้น้องชาย พลตำรวจผู้นั้นในตาเหลือกลานเนื้อตัวสั่นเทาเพราะความกลัว กรุณายกโทษให้ผมเถอะครับผมผิดไปแล้ว <laughs> จอมโจรเค้นหัวเราะฉันอภัยให้แกไม่ได้แล้วเขาก็ยกมือชี้หน้าพลตำรวจอีกสองคนที่ยืนอยู่ตรงกลางและท้ายแถวเจ้าสองคนนั้นมันซ้อมฉันเช่นเดียวกับแกแต่มันทำเพราะคำสั่งไอ้ฝรั่งตาน้ำข้าวนายของมันฉันอภัยให้ได้แต่สำหรับแก เรวัตถอยหลังออกไปยกเบิกแม่นขึ้นประทับโทษของแกแกต้องตายด้วยมือฉันคนที่ทารุณโหดร้ายอย่างแกควรตายเสียดีกว่ามีชีวิตอยู่ต่อไปโอ้ พลตำรวจหนุ่มร้องสุดเสียงอย่ายิงผมเลยครับผมกลัวแล้วปลดไว้ชีวิตผม เสียงเบิร์กแมนระเบิดขึ้น 3-4 นัดพลตำรวจร่างสูงใหญ่สะดุ้งสุดตัวขาทั้งสองข้างอ่อนเปียกล้มคลืนลงกลางห้องสิ้นใจตายต่อหน้าพรรคพวกตำรวจและสมุนเชิดดำเรวัตวิชุประภากวาดสายตามองดูนายสิบและพลตำรวจก่อนนิ่งเงียบไปสักครู่แล้วพูดขึ้นด้วยเสียงกังวาน กันไม่ต้องการฆ่าพวกแกหรอกไม่ต้องตกใจกันจะควบคุมตัวพวกแกไว้อีกสักครู่เมื่อเราล่าถอยเราจะปล่อยพวกแกให้เป็นอิสระเราต้องการแต่อาวุธปืนของพวกแกที่เรายึดได้เท่านั้นแล้วก็หัวหน้าสถานีตำรวจนี่คนหนึ่งนายแกมันทารุณโหดร้ายมากเขาต้องตายเหมือนเพื่อนแกคนนี้และกันเองจะเป็นผู้ประหารเขาให้พวกแกได้เห็นเป็นขวัญตาทุกคนลงมือได้ชูมือนานๆ เอาทุกคน เอาทุกคนเอามือลงได้ชูนานๆอย่างนี้คงเมื่อยแย่แต่อย่าพยายามหลบหนีหรือต่อสู้จะบอกให้ว่าคนของกันยิงปืนแม่นกันทุกคน สมุนเชิดดำสองคนช่วยกันประคองปีกพาร้อยตำรวจเอกบอลฟัวเข้ามาในห้องโถงหัวหน้าสถานีตำรวจแทบยืนทรงกายไม่อยู่เขายังเมาหมัดเสือใบเมื่อร้อยตำรวจเอกบอลฟัวเห็นพลรบเชิดดำเต็มไปหมดทั้งสถานีเขาก็เสียขวัญเสียกำลังใจเสือดำยกมือจับแขนเสือใบแล้วกล่าวถาม ไอ้นี่เหรอครับที่มันซ้อมพี่ใบครับใช่แล้วมันชกผม 2-3 ทีแล้วสั่งให้ลูกน้องมัน3คนจัดการซ้อมผมยังทารุณ แล้วพินก็ว่าให้ผมยิงมันเองเถอะครับผมจัดการเดี๋ยวนี้ อย่าละพินผมได้ตั้งปณิธานไว้แล้วหากผมยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ผมต้องฆ่าหมอนี่ให้ได้ด้วยมือผมเองเพื่อตอบแทนการกระทำอันป่าเถื่อนของมัน แล้วเสือใบก็หันมาทางเสือฉิมฉิมบังคับไอ้ตาน้ำข้าวนี่ให้ไปยืนที่ผนังตึกซ้ายมือนั่นกันจะทดลองความแม่นยำของปืนกลกระบอกนี้ เสือฉิมรับคำสั่งเสือใบแล้วตรงเข้าหาร้อยตำรวจเอกบอลฟัวในตำรวจตาน้ำข้าวที่ร้องวิงวอนขุนโจรด้วยเสียงสั่นเครือ โปรดฟังฉันก่อนฟังฉันอธิบายให้เข้าใจ เสือฉิมยกหลังมือขวาตบหน้าร้อยตำรวจเอกบอลฟัวดังฉาดท่ามกลางเสียงหัวเราะครื้นเครงของพวกเชิ้ตดำแล้วเสือฉิมก็ฉุดกระชากลากตัวร้อยตำรวจเอกบอลฟัวไปตามผนังตึกตามคำสั่งเสือใบ ร้อยตำรวจเอกบอลฟัวบังเกิดความรักตัวกลัวตายกระทั่งแทบสิ้นสติเขายืนพิงผนังห้องสถานีตำรวจสายตาที่มองดูเสือใบเต็มไปด้วยความวิงวอน ปลดไว้ชีวิตฉันเสือใบ ประมุขแห่งกองโจรเชิ้ตดำยิ้มให้กับเฉลยขาวพางยกเบิกแม่นขึ้นประทับ ฉันช่วยอะไรท่านไม่ได้ฉันได้ลั่นวาจากับท่านแล้วถ้าฉันเป็นอิสระเมื่อไหร่ฉันจะฆ่าท่านเสียขอให้ฉันได้ทำตามคำพูดฉันรักษาวาจาสัตย์ยิ่งกว่าชีวิตฉันเป็นนายโจรที่ต้องปกครองบริวารนับร้อยเมื่อลั่นวาจาออกไปแล้วต้องทำให้ได้ตามคำพูดเสมอยกโทษให้ฉันด้วยท่านนายตำรวจ แล้วกระสุนปืนกลมือก็แผดเสียงขึ้นหนึ่งชุดกระสุนปืนประมาณ 5-6 นัดถูกหน้าอกหัวหน้าสถานีตำรวจทะลุปลุกพรุนไปหมดร้อยตำรวจเอกบอลฟัวยกมือทั้งสองข้างไขว่คว้าอากาศยืนงนเงียนไปมาล้มคลืนลงกับพื้นห้องตายคาที่ เสือใบหันมาพูดกับเสือดำเพื่อนร่วมชีวิตของเขา ขอบใจคุณมากละพินที่คุณเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตบุกบั่นเข้ามาช่วยเหลือผมพาพวกเรากลับค่ายเถอะครับเราทุกคนปลอดภัยแล้วขืนอยู่ชักช้าพวกชาวบ้านที่เขาไม่ชอบเราอาจแอบโทรศัพท์ไปบอกทหารให้ยกพวกมาเล่นงานเราได้ เสือดำยิ้มให้จอมโจรผู้พี่ของเขา ผมเชื่อตลอดคืนนี้ไม่มีทหารหรือตำรวจยกมาเป็นกองหนุนได้เลยครับระยะทางจากนี่ถึงกองพันทหารเจ้ากลิ่นมันบอกผมว่าประมาณ10 กิโลเมตรขณะที่พวกเชิ้ตดำเราเคลื่อนที่เข้ามาใกล้สถานีผมสั่งให้เชิ้ตดำไปตัดสายโทรศัพท์สายโทรเลขเพื่อไม่ให้ตำรวจที่สถานีนี้โทรศัพท์ไปขอกำลังทหารมาช่วย เรวัตยกมือตบบ่าละพินด้วยความพอใจคุณรอบคอบดีมากละพินออกไปตรวจดูพวกเราเถอะครับมีใครบ้างต้องตายและบาดเจ็บในการรบครั้งนี้ให้พวกเราควบคุมตัวพวกนี้ไว้ก่อน สองเสือปรึกษาหารือกันอีกสักครู่ก็ชวนกันออกจากห้องโถง แล้วในครึ่งชั่วโมงนั้นเองกองโจรเชิ้ตดำก็ล่าถอยข้ามฟากโดยเรือยนต์กับดินแดนฝั่งขวาอันเป็นที่ตั้งค่ายเชิ้ตดำการปะทะกับกองตำรวจสมุนโจรเชิ้ตดำเสียชีวิตไป2 คนแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บรพินสั่งให้นำศพสมุนโจรทั้งสองกลับค่ายด้วย เมื่อเรือยนต์ของเชิ้ตดำเคลื่อนออกจากฝั่งซ้ายเชิ้ตดำหมู่หนึ่งก็ยกปืนกลขึ้นประทับยิงกราดขึ้นบนฟ้าคนละ 2-3 ชุดอันเป็นการยิงเพื่อข่มขู่ขวัญเจ้าพนักงานตำรวจถ้าหากจะรวบรวมกำลังกันติดตามมา